สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้า พบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับชุดตัวเลขแนวทางของอาจารย์งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ท่านผู้ชมรับชมอยู่กับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ วันนี้แม่มอญก็จะนำแนวทางของอาจารย์มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เปิดศักราชใหม่ แนวทางใหม่มาแล้วนะคะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ มาพบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะ เป็นของใบส้มในตำนานของแอดยายแลค่ะ 16 เดือน 8 64 เด่นที่ 3 และ 2 นะคะ เป็นชุด 3 ตัวก่อนนะคะท่านผู้ชม 863 362 932 652 235 426 136 731 429 และ 862 นะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางชุด 2 ตัวนะคะ ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบนี้ งวดที่ผ่านมาค่ะ แอดยายแลก็ให้เข้าที่ 16 ซึ่งเป็นตัวกลับบนนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ 2 ตัวก็ตัดออกมาจาก 3 ตัวนั่นเองค่ะ 63 62 32 52 35 26 29 31 73 และ 42 นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดจิ้มพารวยนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 รัฐบาลไทยแอดจิ้มก็ให้เข้าที่ 69 ซึ่งเป็น 2 ตัวล่างตรงๆ เลยนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 586 169 295 128 692 นะคะ 2 ตัวบนและล่างค่ะ 68 81 59 26 85 และ 55 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของน้องสมายค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 8 64 ที่ผ่านมา น้องสมายก็ให้เข้าที่ 61 ตรงๆ เลยนะคะ 2 ตัวบนตรงค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 16 เดือน 8 64 นะคะ ชุด 2 ตัว 14 15 16 24 25 และ 26 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของน้าอ้วนนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาน้าอ้วนก็หลุดไปนะคะ งวดใหม่ค่ะ 16 เดือน 8 64 นะคะ 94 93 92 91 05 04 03 และ 02 นะคะ สำหรับชุด 2 ตัวค่ะ ก็ให้เน้นไปที่ 94 93 04 และ 03 ค่ะ เรามาดูกันที่ชุด 3 ตัวนะคะ 294 293 604 และ 303 นะคะ น้าอ้วนก็ให้เน้นไปที่ 294 และ 603 นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดแพนแพนพารวยนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาชุดของแอดแพนแพนที่แม่มอนนำให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ไม่เข้านะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีชุดอื่นๆ ที่ของแอดแพนแพนเข้าหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับที่แม่มอนนำมาก็ไม่เข้านั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ 16 เดือน 8 64 ชุด 3 ตัวบนตรงๆ นะคะ 897 ชุด 2 ตัวนะคะ ก็ตัดออกมาที่ 89 87 และ 97 นะคะ เนื่องจากว่าแอดแพนแพนเพิ่นมีช่องยูทูบเป็นของตัวเองเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีออกมาหลายสูตรเนาะจ้ะ ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็ไปติดตามได้ที่ช่องแอดแพนแพนก็ได้เด้อจ้ะ มาตามกันต่อที่แนวทางของแอดศักดิ์นะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา แอดศักดิ์ก็ให้เข้าที่ 61 ตรงๆ เลยนะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 16 สิงหาคม 2564 นะคะ ชุด 2 ตัวคู่ท้ายบนที่ให้มาค่ะ 56 57 59 66 67 69 76 77 และ 79 นะคะ รับรองผล 100% เพิ่นว่าเนาะจ้ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดมินเอกค่ะ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือน 8 64 2 ตัวบนและล่างนะคะ 46 49 67 89 และ 74 นะคะ ชุด 3 ตัวบนค่ะ 974 467 249 และ 475 นะคะ สำหรับชุด 2 ตัวแอดมินเอกก็ให้เน้นไปที่ 74 นะคะ ต่อด้วยแนวทางไม่ลองไม่รู้นะคะ 16 สิงหาคม 2564 ชุด 2 ตัวนะคะ 93 ค่ะ 3 ตัวค่ะ 093 นะคะ ล่างก็ให้มาชุดเดียวเน้นๆ ที่ 96 นะคะ เพิ่นก็ให้ 96 มาอีกเนาะจ้ะพี่น้อง เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาออก 69 นะคะท่านผู้ชม มาต่อด้วยแนวทางนี้ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นของอาจารย์ท่านใดก็ไม่มีฉายานะคะ ให้เข้ามาแล้วสองงวดติดค่ะ งวดวันที่ 16 เดือน 7 64 ที่ผ่านมา ก็ให้เข้าที่ 07 นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับล่างค่ะ มางวดวันที่ 1 เดือน 8 64 นะคะ เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ เข้าตรงๆ ด้วยนะคะ 61 ตรงและก็ 69 ตรงด้วยนะคะ ผลงานดีสุดยอดมากๆ เลยนะคะ ให้น้อยชุดน้อยหางมากๆ และก็เข้านะคะท่านผู้ชม ข้อมูลนี้ก็มีอยู่จริงนะคะ ให้ก่อนหวยออกด้วยค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ 16 เดือน 8 64 ค่ะ เด่นที่ 1 นะคะ ชุด 2 ตัวที่ให้มาค่ะ 10 13 17 และ 18 นะคะ แคปไว้เด้อจ้ะพี่น้อง บ่แคปก็จดไว้เด้อจ้ะ มันจั่งอีบ่ลืมเนาะจ้ะ งวดเมื่อกี้นี้แม่มอนก็บ่ได้นำมาให้เบิ่งเนาะจ้ะ เนื่องจากว่าข้อมูลมันลั่นลงไปอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้ะ พาท่านผู้ชมมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่แนวทางของคนคอหวยนะคะ ซึ่งก็ได้นำชุดล่างมาให้พวกเราได้ชมกันก่อนนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 1 เดือน 8 64 นะคะ ก็ให้เข้าที่ 96 นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับล่างนั่นเองค่ะ เข้าชุดเน้นด้วยนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 16 เดือน 8 64 นะคะ เด่นล่างนะคะ 31 30 32 34 33 36 81 10 11 และ 21 นะคะ คนคอหวยก็ให้เน้นไปที่ 31 33 81 และ 21 นะคะ มาลุ้นดูค่ะ ลงให้วันที่ 1 เดือน 8 64 เวลา 2 ทุ่มนะคะ เพิ่นมีบอกเวลานำเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี และก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพ กันด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ แม่มอนก็ย้านย้านเนาะจ้ะพี่น้อง เนื่องจากว่าตอนนี้โควิดอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่เนาะจ้ะ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ